ได้ยินครับ ไปแล้ว
ไปไหนอะ
ไปดูพี่แชมป์เห็นตัวอะไรนะครับไป
โอ้โห
เร็วอะไรเนี่ย
แล้วให้ออกทางเนี้ย
เออมาทางนี้แหละใกล้ดี
ที่เดิน
ใกล้ดี
เพื่อ
ตากล้องจะล้มไหมเนี่ย
ตาย
ตากล้องเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะเอาตากล้องข้ามผ่านไหมเนี่ย
หาที่เดินนี่ดิโอ๊ย
อะไรอ่ะ
นี่ครับนี่ครับนี่นี่ผมมาเจอสิ่งมีชีวิตขนาดเล็ก
ที่ลูกนกตก
ลูกนกใช่แล้วดู
อะไร
เห็นว่าเนี่ย ลูกนก เหมือนจะตกรังนะทุกคนนะวันนี้ลมแรงนะไม่รู้รังจากไหน
ทุกคนดู มันยังไม่
นี่
ขนมันยังไม่นี่เลยอะ
ลูกนกเป็นๆอยู่แล้วเนี่ย
ไหนดูดิ
นกอะไรอะ
เฮ้ยรังมันอยู่ไหนเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันดูไม่ออก
แล้วแม่แม่เขาจะรู้ไหมเนี่ยว่าเขาตกมาเนี่ย นี่ยังอ่อนๆเลยนะ
อ่อนเลยอะแล้วอะไรตรงนี้มันโอ้โหอะไรเนี่ย
ยังอ่อนเลยนี่นกอะไรเนี่ย
ไม่รู้จะรู้ได้ไง
เหมือนนกเขาอะ
ทุกคนเจอนกนะพี่แชมป์
ฉันคาดว่าแล้วมันน่าจะโดนลมพัดตกจากรังมา
เนี่ยดูดินี่ครับดูดูลมได้
ตอนนี้ฝนกำลังมาทุกคนไม่ใช่หรอก แล้วนี่ไปไหนมาเนี่ย
ซื้อหนมซื้อหนมมาแล้วมาเห็นอะไรมันดิ้นอยู่ที่พื้น
อ่ะแล้ว
ตอนแรกนึกว่าเป็นพวก <laughs> พวกผลอะไรแห้งๆสักอย่างไม่ใช่
นี่ถ้าจะปล่อยให้แม่เขามาเอาเนี่ยถ้าแม่เขาไม่มา
แล้ว
มันต้องตายแน่เลยนะฝนตกคืนเนี้ย
แล้วนกอะไรอ่ะรู้ยังอ่ะ
ไม่รู้
นกเขา
เห็นหน้าไม่ค่อยชัดแหละ
นกเขานกเขา นกเขาชวา
ทุกคนดูนี่ตัวแค่นี้
ตัวเล็กกว่ามืออีกทุกคนดู
ตายแล้วรู้ยังไงเนี่ยแล้วแม่มันแล้วมันจะอยู่ได้
เนี่ยถ้าเราปล่อยกับฝนตกเนี่ยเปียกแน่เลย
เปียกเป็นหวัดอีก
แต่มันเป็นประเด็นที่ถ้าเราเอาไปเลี้ยงแล้วมันจะรอดไหมเนี่ยเพราะมันยังเด็กอยู่เลยเนี่ย
เด็กกันแล้วมันจะกินอาหารยังไง
นั่นดิ
นกป่าไม่ได้นกเลี้ยง
ขาหักไปเนี่ยไม่มีอะไรนะ
มันเป็นร่วงมา
แต่ถ้าไม่ลองก็ไม่รู้นะครับเดี๋ยวเราจะเอาไปเลี้ยงกันดีกว่านะ
ฮะ
เลี้ยง
เอาจริง
ถ้ามันถ้ามันแข็งแรงปลอดภัยเราก็ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติถ้าปล่อยอย่างเงี้ยมันตายแน่นอนแต่ถ้าเราเอาไปเลี้ยง
ก็มีโอกาสรอด
มีรอดกับตาย
ก็แต่ก็มีโอกาสรอด
มีโอกาสรอด คือยังเด็กมากครับ
แล้วมันจะกินยังไงเราไม่ได้เอาเราป้อนอาหารอะ
นี่ YouTube YouTube อยู่ไหม
ยูทูบยูทูบ
YouTube อยู่ไหม Google คือพี่เกิลไปถามพี่เกิลนะ
ได้
ป้อนอาหารนกใช่ไหมนี่ทุกคนพี่แชมป์เจอนกนะไม่รู้ตกมาจากไหนนะ หล่นอยู่ตรงนี้แล้วรังอยู่ไหนก็ไม่รู้เนี่ย
ถ้าเราปล่อยไว้แล้วมันก็จะตายนะ
เอาไป ทำอะไร
ตกลงเอานะ
อ่ะนั่นแหละเอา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 ไว้ก่อนเอาไว้ก่อน
เอาไปเลี้ยง
เพราะตอนนี้ฝนจะตกแล้วรีบเข้าก่อน
หน้ามันเหมือนเป็ดมากเลย
ฮะ เป็ดเหรอ
แล้วเราเอา
เฮ้ยมันคางปีก
พี่แชมป์ไปเอากรงอันเล็กมาดีกว่าปะ
ได้ได้
ไป
ตรงไหนเนี่ย
เอ๊ะ
ตกมาจากไหน
ตอนนี้เรามีข้อมูลแล้วนะดูจาก
อือฮึ
YouTube มาครับอาหาร เลี้ยงนกเขา
อ่ะฮะ
อืม
อ่า
แบบนี้เลย
แช่น้ำ
แล้วก็ใช่แช่น้ำ
แช่น้ำไว้
ให้มันนิ่มๆอืม
วิ่งไปซื้อมาครับ ถ้าหมดนี่ก็คงบินได้แล้ว
<laughs>
กระปุกเบลเลอร์แล้วยังไง
สบายแล้วตอนนี้อบอุ่นแล้ว
อยู่ในผ้าแล้วทุกคน
รอดเนอะ
กกไว้ก่อนใช่ไหมลูกนกนี่ต้อง
ก็กบไว้ก่อน
อ่า
กกไฟอะไรอย่างงี้ด้วยไหม
ไอ้อุ่นๆเนาะ
อืม
น่าสงสารนะ
เหมือนแบบที่แม่เขานั่งกกประมาณนั้นว่ะ
แม่เองจะรู้ไหมเองตกจากรังเนี่ยฮะ
นกอะไรทุกคนคุณพ่อบอกนกเขาแม่ก็ไม่แน่ใจนะ
ใช่เปล่าฮะ
น่านกเขา
ใช่เปล่าหวยใช่เปล่า
เขาอะไรเขาชวาเขาอะไร
เนี่ยดูลมแรงมากเลย
ตอนนี้ฝนกำลัง
เฮ้ย
อ้าวแถวเว้ย
ตก อ้าว
นี่เพื่อน
เฉาเว่ย
อย่ายุ่งนะ
เปลี่ยนชื่อทุกคนจากเต้าหู้เป็นเฉาเว่ยแล้ว
อย่า
เอ้ยเอ้ย
เลียกันเลียกันเลย
เฮ้ย
เดี๋ยวอีกหน่อย
เฉาเว่ย
เดี๋ยวอีกหน่อยก็เกาะหัวเฉาเว่ย
อย่าให้เกาะหัว
อื ม โอ้ย
อย่ายุ่งกับน้องนะ
เอ้ย
น้องตีนะ
ดูดูดูเขาจะเขาจะเลียเขาจะเลีย
อยากอยากเห็นอยากเห็น
อืมอยู่ในรังไปรังไอ้ขนเฉาเว่ยมันเป็นรังได้
เว้ย ขนยุ่ง เอ้ามาด้วย
เอา
อ๋อมาดูน้องอันใหญ่
สมาชิกใหม่สมาชิกใหม่
อุ้ยดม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 
มาดูกันใหญ่เลย
สมาชิกใหม่นะ
ดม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  เอ๊ะเอ๊ะ
งั้นจับหน่อย กลายเป็นว่านะครับตอนนี้นะเรามีสมาชิกเพิ่มนะผมโดยที่ไม่ได้ตั้งใจนะเพื่อนๆครับช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับว่าผมเนี่ยจะเลี้ยงเขารอดหรือเปล่านะผมก็อยากให้เขานะรอดนะผมแล้วก็บินไปหากินด้วยตนเองเนาะ
มันต้องรอดดิ
อืม
ลูกเล็กอะไม่รู้ไม่เคยเลี้ยง
ไม่ได้มีเจตนาจะพากลูกเขาออกจากแม่แล้วนะครับ คือเขาตกจากรัง
เป็นความบังเอิญนะทุกคน
แล้วเราก็ต้องอะไรนะเขาเรียกว่ามนุษยสัมพันธ์ที่ดี
ดูแล
อ่า
อืม
ต้องช่วยสัตว์
อ่าฮะ
ด้วยกัน
อ่าต้องพึ่งพากันเหรอ
คือเวลาเรามีเวลามาก สามารถ
บ้านเลยว่าง
<laughs>
ว่างนักเรียนก็ไม่ได้ไปช่วยกันเลี้ยงนกตัวเดียวคงเพิ่มอีกตัวหนึ่งคงยังไม่มี
อ่าฮะ
อ่า
ปัญหานะ
อ่า
อ่า
โอเคนะฮะ
ก็เดี๋ยวดูแล้วกันว่ามันจะ
อ่าแต่พ่อเลี้ยงนะ
ได้พ่อเลี้ยงได้แล้ว
เนาะ
โอเค
มาจะมาอัปเดตให้ดูนะ
เออว่าน้องเขาจะโตแข็งแรงยังไงนะหวังว่าเราพวกเราจะดูแลเขาได้ดี
โอเคโอเค
พี่ไก่เลี้ยงเป็นโขงพ่อยังเลี้ยงได้
อ๋อ
โอ้แต่
เลี้ยงเป็นฝูงเลย
พูด
เออพ่อเขาชอบเลี้ยงไก่อะทุกคนเขาก็เลี้ยงหนูเลี้ยงนี่เนี่ยอันนี้มันได้ลูกนกมาไม่ว่าน่าจะได้แหละคล้ายๆ
อ่าฮะ
รอด
ไก่
รอด
อืม อ่า
แปดสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ต้องเช็ดด้วยไหมเนี่ย
ไว้มาดูตอนเขาโตแข็งแรงจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะ
อ่ะฮะเออ ถ้าเกิดจะเลี้ยงนะจะเลี้ยงเขานะผมเราก็ต้องมีใจรักนะผมเอาใจใส่เขานิดนึงนะเขาก็มีชีวิตชีวิตเดียวเหมือนกับเรานะทุกคนนะดูแลเขาได้ดีนะผมเป็นห่วงเป็นใยเขาด้วยนะ
หล่อหล่อ
เออ
พูด
นานๆทีจะได้หล่อเขา
เออนานๆจะพูดเข้าท่าเลย
ซึ้งเลยน้ำตาจะไหลบอกดิ
ขอบคุณครับขอบคุณครับเขาบอกโอ้ขอบคุณครับพี่แชมป์อ๋อ